เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝันจะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัยกับเรือคายัคแห่งสามัคคี วันหยุดสุดสัปดาห์นั้น ครอบครัวนักผจญภัยได้เปลี่ยนบรรยากาศจากการเดินป่ามาเป็นการผจญภัยทางน้ำ ณ สวนพฤกษศาสตร์ที่กว้างใหญ่และร่มรื่น ใจกลางสวนมีทะเลสาบสีมรกตที่นิ่งสงบ ท้าทายให้พวกเขาไปสำรวจด้วยเรือคายัคสีเหลืองสดใสสำหรับสี่คน เอาละทีม พ่อประกาศก้องในฐานะกัปตันเรือ เรามาวางตำแหน่งและหน้าที่กันก่อน พ่อจะนั่งหลังสุดเพื่อทำหน้าที่เป็นหางเสือ คอยคุมทิศทางเรือทั้งหมด แม่จะนั่งหน้าสุด เป็นผู้นำทาง คอยดูเส้นทางและให้จังหวะการพายนะจ๊ะ แม่รับหน้าที่สำคัญ เยี่ยมเลย พ่อกล่าวต่อ งั้นเชอหมาอิ่วกับหมากุกู ลูกสองคนคือห้องเครื่องที่ทรงพลังที่สุดของเรือลำนี้ นั่งตรงกลางนะ ช่วยกันจ้วงพายให้พร้อมเพรียงกัน เมื่อทุกคนลงเรือและประจำตำแหน่งของตัวเองแล้ว การพายครั้งแรกก็เริ่มต้นขึ้น อย่างทุลักทุเล พายของทุกคนต่างจ้วงลงน้ำไม่พร้อมกัน เชอหมาอิ่วพายเร็วจีด้วยความตื่นเต้น ส่วนหมากุ๊กกูก็จ้วงพายลึกเกินไปจนน้ำกระจายเต็มเรือ พ่อพยายามคัดท้ายอย่างหนัก แต่เรือก็ยังส่ายไปมาเหมือนงูเลื้อย ไม่พร้อมกันเลย เชอหมาอิ่วบ่น แบบนี้เมื่อไหร่จะถึงฝั่งนู้น ทุกคนใจเย็นๆ ฟังจังหวะแม่นะ แม่ผู้เป็นผู้นำทางเริ่มให้จังหวะ หนึ่ง จ้วง สอง ยก หนึ่ง จ้วง สอง ยก ในที่สุดหลังจากปรับจังหวะกันอยู่หลายครั้ง เรือคายักก็เริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พวกเขาเหนื่อยแต่ก็สนุกสนาน เถียงกันบ้าง หัวเราะกันบ้าง ตลอดเส้นทางที่พายเรือชมความงามของสวนพฤกษศาสตร์ คืนนั้นทุกคนนอนหลับไหลไปด้วยความอ่อนเพลีย แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสุขของการได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และในโลกแห่งความฝัน การเดินทางที่แท้จริงเพื่อทดสอบทีมเวิร์คของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนในครอบครัวตื่นขึ้นมาในเรือคายักลำเดิม แต่ตอนนี้มันไม่ได้ลอยอยู่ในทะเลสาบธรรมดา แต่มันคือเรือพฤกษาที่ส่องแสงสีเขียวอ่อน ลอยอยู่กลางมหานทีแห่งชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาล และมีสายน้ำหลายสายไหลพาดผ่านกันไปมาเหมือนเขาวงกต ปลายทางของพวกเขาคือ เกาะดอกบัวใจกลาง ที่ซึ่งมีดอกบัวคริสตัลในตำนานกำลังจะเบ่งบานในยามรุ่งอรุณ ทันใดนั้น ปรากฏร่างของพรานป่าหญิงชรา ผู้มีรอยยิ้มใจดี เธอพายเรือใบบัวเล็กๆ เข้ามาเทียบ ข้าคือยายบัว ผู้ดูแลมหานทีแห่งนี้ เธอกล่าว เรือพฤกษาลำนี้จะเคลื่อนที่ได้ด้วยพลังแห่งความสามัคคีเท่านั้น และเพื่อจะไปถึงเกาะดอกบัวใจกลาง พวกเจ้าต้องผ่านบททดสอบแห่งสายน้ำสามสาย บททดสอบแรกคือ เกลียวคลื่นแห่งความรีบร้อน สายน้ำช่วงนี้ไหลเชี่ยวและเต็มไปด้วยเกลียวคลื่นเล็กๆ ด้วยความตื่นเต้น ทุกคนจึงเร่งจ้วงพายของตัวเองอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้นัดหมาย เร็วเข้า เราจะผ่านตรงนี้ไปเร็วๆ พ่อตะโกนบอก แต่ยิ่งรีบ เรือก็ยิ่งโคลงเคลงอย่างหนักจนเกือบจะคว่ำ ไม่พร้อมกันเลย เชอหมาอิ่วบ่น แบบนี้เมื่อไหร่จะถึงฝั่งนู้น ทุกคนใจเย็นๆ ฟังจังหวะแม่นะ แม่ผู้เป็นผู้นำทางเริ่มให้จังหวะ หนึ่ง จ้วง สอง ยก หนึ่ง จ้วง สอง ยก ในที่สุดหลังจากปรับจังหวะกันอยู่หลายครั้ง เรือพฤกษาก็เริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พวกเขาเหนื่อยแต่ก็สนุกสนาน เถียงกันบ้าง หัวเราะกันบ้าง ตลอดเส้นทางที่พายเรือชมความงามของสวนพฤกษศาสตร์ บททดสอบต่อมาคือ ทางแยกแห่งความคิด สายน้ำของสามัคคีแยกออกเป็นสองทาง ทางหนึ่งดูสงบนิ่งแต่งดงาม ส่วนอีกทางหนึ่งดูเชี่ยวกรากแต่เป็นเส้นทางที่สั้นกว่า เราไปทางลัดกันเถอะค่ะพ่อ เชอหมาอิ่วผู้รักความท้าทายเสนอ เราจะได้ไปถึงเร็วขึ้น พ่อว่าทางที่สงบปลอดภัยกว่านะลูก เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอันตรายอะไรรออยู่ ความคิดที่ไม่ตรงกันของผู้นำทางและผู้คุมท้ายก็ทำให้เรือเริ่มหมุนอีกครั้ง ทันใดนั้น หมอกแห่งความสับสนสีขาวก็ลอยเข้ามาปกคลุมจนพวกเขามองไม่เห็นทางข้างหน้า เราเถียงกันจนหมอกลงแล้ว แม่พูดขึ้นว่า เราต้องหยุดแล้วคุยกันดีๆ ทุกคนจึงหยุดพาย พ่ออธิบายถึงความกังวลเรื่องความปลอดภัย ส่วนเชอหมาอิ่วก็อธิบายถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของทีม ในที่สุดพวกเขาก็หาทางออกร่วมกันได้ คือการลองไปทางลัด แต่จะไปด้วยความระมัดระวังสูงสุด เมื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกันหมด หมอกแห่งความสับสนก็จางหายไป เผยให้เห็นเส้นทางข้างหน้าที่ชัดเจนอีกครั้ง บททดสอบสุดท้ายคือ คุ้งน้ำแห่งความเหนื่อยยาก เป็นช่วงที่สายน้ำนิ่งสนิท และต้องใช้แรงพายอย่างมหาศาลเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทุกคนเริ่มอ่อนแรงและท้อแท้ หนูพายไม่ไหวแล้ว เชอหมาอิ่วพูดเสียงอ่อน พ่อก็เริ่มปวดแขนแล้วเหมือนกัน ทุกคนเราทำได้นะ แม่ผู้เป็นผู้นำทางพูดขึ้น เชอ ลูกมีพลังแขนที่ดีมาก คอยรักษาจังหวะไว้นะ หมากุ๊กกู ถึงจะยังพายไม่แรงเท่าพี่ แต่ลูกก็ช่วยเติมแรงได้ดีมากเลยนะ พ่อคะ คุณคอยคุมทิศทางให้พวกเราได้ดีที่สุดเลยค่ะ คำชมเชยของแม่เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ พ่อจึงพูดขึ้นบ้าง แม่ก็เป็นผู้นำทางที่ยอดเยี่ยมเลยนะที่รัก คอยให้จังหวะพวกเราตลอดเลย ใช่ค่ะแม่ พี่เชอก็แข็งแรงมากค่ะ ทันใดนั้น ไม้พายในมือของทุกคนก็เริ่มส่องแสงสีทองอ่อน พวกเขารู้สึกเหมือนมีพลังใหม่ไหลเข้ามาในร่างกาย ความเหนื่อยล้าหายไปปลิดทิ้ง ยายบัวปรากฏกายขึ้นอีกครั้งในสายวัน พวกเจ้าค้นพบแล้ว พลังที่ซ่อนอยู่ของการเดินทางร่วมกัน ท่านกล่าว มันคือพลังแห่งการยอมรับและชื่นชมในหน้าที่ของกันและกัน ทุกคนยิ้มให้กัน แล้วเริ่มพายอีกครั้งด้วยจังหวะที่พร้อมเพรียงและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เรือพฤกษาที่ได้รับพลังแห่งการชื่นชมนี้ ก็ส่องแสงสว่างจ้าและพุ่งทะยานไปข้างหน้าราวกับลูกธนู พวกเขามาถึงเกาะดอกบัวใจกลางได้ทันเวลาที่แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องลงมาพอดี ดอกบัวคริสตัลค่อยๆ คลี่กลีบออก เผยให้เห็นเกสรที่ส่องประกายงดงามอยู่ภายใน ยายบัวยิ้มกว้าง พวกเจ้าทำได้ เพราะพวกเจ้าเข้าใจแล้วว่า ทีมเวิร์กที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่คือการเห็นคุณค่าและชื่นชมในหน้าที่ของคนอื่นด้วย ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสในเต็นท์ของตัวเอง วันนั้นพวกเขาลงเรือคายักกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป พวกเขาสื่อสารกันมากขึ้น และคอยพูดให้กำลังใจกันตลอดทาง จังหวะดีมากเลยแม่ พ่อตะโกนชม พลังดีมากเด็กๆ และวันนั้นพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า ครอบครัวก็เหมือนกับเรือคายักลำหนึ่ง ที่จะเดินทางไปข้างหน้าได้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพราะทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง แต่เพราะทุกคนรู้ดีว่า หน้าที่ของคนข้างๆนั้นสำคัญและมีค่าไม่แพ้กันเลย
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ ไอ ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ